ขวาครับซ้ายนะครับขวาผมทำไม่ได้นะครับนะเพราะผมมีปัญหาเกี่ยวกับสะโพกนะครับเคยหักครับ นะขออนุญาตขัดเป็นแบบนี้นะครับนะ ขอสักหนึ่งนาทีครับพี่ ผมยังเงียบ ฝนตกครับกราบขออภัยครับฝนตกครับแป๊บนึงนะครับพี่ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวาง กล้องนิดนึงนะครับ ก็ สักครู่นะครับพี่ สักครู่นะครับกราบขอโทษนะครับนะ ก็ ฝนตกครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่แกะดำ MNK อยู่กับผมมิสเตอร์บิ๊กนะครับผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับผมที่ช่วยคอมเมนต์นะครับผมผมขอขอบคุณไว้ก่อนเลยนะครับผมจากช่องของ YouTube นะครับขอขอบคุณจริงๆนะพี่ผมตอบครบทุกคนนะถ้าผมตอบของใครยังไม่ครบกราบขออภัยนะเดี๋ยวผมจะมีเวลาผมจะกลับไปตอบนะครับผมขออนุญาตเข้าเรื่องเลยนะครับผมคือที่จริง อี พี เนี้ยผมจะเดินสำรวจบริเวณสำนักสงฆ์ร้างแห่งนี้นะครับผมแต่เนื่องด้วยฝนตกนะครับผมเลยต้อง เนี่ยครับผมเปียกครับเลยขออนุญาตถ่ายแค่จุดจุดนี้นะครับเนื่องจาก กลัวว่ากล้องมันจะ เปียกนะครับผมแล้วมันจะช็อตนะครับรวมถึงไฟฉายแล้วก็แฟลชด้วยนะครับนะเพราะนั้นแล้วพี่ๆเข้าใจผมหน่อยนะครับ อ่ะเราเริ่มเดินเลยนะครับ นี่น่าจะสั้นๆคือที่จริงอ่ะวัด มันเป็นวัดร้างพี่อันนี้คือฝนมันตกฮะ เป็นเสียงฝนนะฮะมีบริเวณจุดด้านนู้นนะครับผมแล้วก็ ผมก็กลัวเปียกฝน เนี่ยมันมีบริเวณด้านนู้นเห็นไหมฮะ นะครับผมไอ้ตรงนั้นนะมีรูป เป็นรูปผู้หญิงด้วยนะครับผมที่ เขาน่าจะเป็นเหมือนเจ้าที่นะครับผมก็คือเป็นเจ้าของสถานที่นะครับผมที่ได้บริจาคให้นะครับผมแล้วเสียชีวิตไปแล้วนะอยู่บริเวณใน ไอ้ตรงนั้นผมไม่รู้เรียกว่าอะไรนะครับ ผมอยากที่จะเดินไปทั่วแต่คือผมกลัวฝนครับพี่ ไม่ได้กลัวผมไม่ได้กลัวฝนนะครับแต่เนื่องด้วย คือ พี่พี่เข้าใจผมหน่อยนะครับ ผมกลัวว่า มันจะช็อตพี่ นะครับผมส่วนเรื่องไลฟ์สดผมบอกไปแล้วนะว่าผมจะไม่ค่อยไลฟ์แล้วนะครับนะ นะครับผม เรามาเดินน่าจะเดินแค่จุดจุดนี้แหละไหนๆผมก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวมีการจุดเทียนด้วยดีกว่า ถ้าจุดเทียนจะหลอนปะ บรรยากาศน่าจะได้เนาะ ลองจุดเทียนดูดีกว่าเอาเพื่อเป็นการเคลียร์ก่อนนะครับผมว่าผมมาคนเดียวนะ ไอ้บริเวณด้านเนี้ยมันเดินไปได้แต่ผมขอไม่มุดไปนะเพราะผมมาตอนกลางคืนด้วยและบวกกับฝนตกด้วยครับ นะพี่ๆท่านผู้ชมเข้าใจผมหน่อยนะ โอเคเป็นเงาสะท้อนเป็นเงาวันนี้มันสะท้อนครับ กล้องมันเปียก เดี๋ยวรอบนี้เราลองมานั่งเงียบๆทำสมาธิกันใต้นี้ดีกว่า นี่นะครับ ไม่ใช่ผมคิดไปเองผมคิดไปเองครับ เสียงดังแต๊กจริง น่าจะเป็นเสียงฝนแล้วมันหยดโดนพวก ของนะครับเดี๋ยวผมจุดเทียน นี่เราลองมาจุดเทียนดูนะครับนะ ชัดๆเนี่ยผมอยากจะเดินรอบผมเดินรอบอันนี้รอบหนึ่งก่อนแล้วกันนะ ให้รู้ว่าผมมาคนเดียวจริงๆนะแต่ฝนมันตกอ่ะ เนี่ยผมก็อยากจะเดินพิสูจน์ให้พี่ดูอะ เอาไว้ว่าใครจะเชื่อก็เชื่อว่าผมมาคนเดียวหรือใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะไม่โกรธกันนะครับนะ นะพี่ทำอะไรคนเดียวมันจะช้านิดนึง ผมขออนุญาตเตรียมเทียนก่อน เนี่ยมันมีแบบว่าเดี๋ยวผมขอถอดมันจะน่าจะคล่องตัวกว่าเนาะ ขออนุญาตถอดกล้องออกจากขา นะครับ น่าจะคล่องตัวและถนัดกว่า โอเคถนัดกว่า ใช้เทียนจุด คือสมัยก่อนเนี่ยที่เขาอยู่กันอ่ะไม่ได้มีไฟนะฮะเขาใช้เทียนเนี้ยจุดนะฮะในการสวดมนต์ เราลองดูดูว่าถ้าอยู่แบบมืดๆอย่างเงี้ย แต่พวกพระอะไรที่เขาอยู่เขาอยู่กันได้นะยิ่งสมัยก่อนพระบนป่าบนเขาที่เขาธุดงค์กันอ่ะเขาเขาขึ้นเขาเขาอยู่ด้วยเทียนอย่างนี้แหละครับ ถือกล้องมาถนัด ผมทำอะไรคนเดียวมันจะงึงงงักงักหน่อยนะท่านผู้ชมอย่าโกรธผมนะ ลองดูว่าถ้ามีแค่เปลวเทียนอ่ะมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมดับนะผมจุดแล้วเดี๋ยวผมดับตอนออกไปนะครับนะไม่ต้องห่วงนะ เราจุดอย่างนี้ดูที่ว่ามันมีอะไร นะพี่พี่ ให้มันมีแค่แสงเทียนนี้ครับ ฝนมันตกผมกราบขออภัยนะครับนะ แมงมุม ตัวใหญ่มาก โอ้โห โคตรใหญ่ กระเถิบหน่อยดีกว่า แป๊บนึงครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าถ้ากลางคืนน่ะ มันจะมืดขนาดไหนนะ อ๋อ ลืมอันนี้ไป อันนี้คือ เวลาโทรศัพท์ผมก็ไม่ได้เอามาด้วย คือเป็นก็คือเป็นวันเสาร์แล้วครับผมนะคลิปนี้น่าจะลงก็คือผมกลับไปถึงก็คือเอาคลิปลงเลยนะครับนะ ลงตอนเช้าเลย ก็ลงเช้าวันเสาร์เลยนะครับ เรามาดูกันเดี๋ยวผมจะปิดไฟ นะครับนะแต่ตอนนี้ขอเคลียร์ก่อนว่าถ้าบรรยากาศกลางคืนมันจะเป็นยังไงนะพี่นะ ผมทำคนเดียวนะมันจะช้าๆนิดนึงนะ น่าจะพอแล้วนะ อีกสักอันนึงก่อน เดี๋ยวขออีกสักอันนึง มันจะเดินไปเดินมาหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่มีไฟนอกจากไฟหน้ากล้อง นะครับพี่ เพิ่มอีกสักสองอันแล้วกัน มันก็มืดอยู่นะ ไม่มืดธรรมดาโคตรมืด เขียวครับ ขออนุญาตนะครับ ผมไม่ได้ถอดรองเท้านะครับผมนะพี่อย่าดราม่าผมเลยนะครับนะเพราะผมกลัวเรื่องเผื่อมีเศษมีอะไรแล้วผมเหยียบนะครับผมมันเป็นอันตรายต่อตัวผมนะครับนะ ก็ ขอ อนุญาตนะครับผมนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะ ไม่ได้มีเจตนานะครับ เดี๋ยวเรามาปิดไฟนะ นี่คือบรรยากาศ เงียบไหมฮะ ท่านจะได้ยินเสียงฝนชัดเจนมากๆ คือมองไม่เห็นเลยอะมองไม่เห็นเนี่ยขนาดมือผมเนี่ยแทบมองไม่เห็นเลยถ้าไม่อยู่ใกล้เปลวเทียนนะครับ ผมจะลองเปิดไฟเบอร์อ่อนนะ แต่ถ้าเบอร์อ่อนอะมันจะแบบว่า มันจะไม่ได้อะไรอะมันจะไม่ได้ความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าเปิดไฟอะคือท่านจะเห็นชัดค่ะ เห็นชัดเลยอะ เนี่ยแต่ถ้าปิดไฟนะครับ มันคือเทียนและดวงนี้ ถือว่าเงียบสงบนะครับ เคยมีพระมานะครับผม อยู่ที่นี่นะครับผมเป็นพระธุดงค์ เป็นไฟ ให้เห็นแล้วนะว่า ท่านอยู่ด้วยกันได้ไงนะผมไม่รู้นะครับนะ ที่จริงผมอยากจะเดินอย่างที่ผมบอกอะผมเดินไม่ได้ อยากจะเดินพิสูจน์ มีหลายปางด้วยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วลอง ขอลองนั่งสมาธิดูสัก หนึ่งนาทีแล้วกัน ที่มืดๆอย่างเงี้ย เงียบๆพอพี่ๆบอกผมพูดเยอะพูดมากนะครับผมจะลองเงียบให้ดูอ่ะ ผมก็เงียบได้เหมือนกันถ้ายังเงียบอ่ะ บ้าเงียบให้ท่านผู้ชมดูขออนุญาตนั่งตรงนู้นแล้วกันนะน่าจะสะอาดและสว่างกว่านะ ขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ อันนี้มันเข้าไปไม่ได้ มันติด นะฮะ และติดโอเคมีหยักใยมีอะไรด้วย น่าจะนั่งสมาธิตรงนี้น่าจะไม่บาปเนาะผมนั่งสมาธิตรงนี้น่าจะไม่บาปเนาะ แล้วนั่งพื้นผมกลัวครับผมส่วนรองเท้าฝนตกครับผมเลยถอดไว้นะครับ น่าจะนั่งได้แหละ นั่งสมาธิตรงนี้ดูเนาะ โอเค นะเตรียมหากล้องให้เรียบร้อยก่อนครับ อ๋อ โอ้ฝน อันนี้รูอะไรแป๊บนึงนะครับ เป็นรูจากข้างนอกครับ อยากเข้าไปดูว่ามันคืออะไรนะข้างหลังเสา เข้าไปไม่ได้ มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอเค เคลียร์ เอาส่องเพื่อความปลอดภัยก่อนครับ เผื่อมันมีพวกงงพวกงูนะ โอ้หยักใยติดเต็มกล้องเลยทีนี้ ปรับไฟก่อนนะครับ นี่ ชัดเจน ตรงนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวนะครับ ขวาทับซ้ายซ้ายทับขวาผมทำไม่ได้นะครับนะเพราะผมมีปัญหาเกี่ยวกับสะโพกนะครับเคยหักครับ นะขออนุญาตขัดเป็นแบบนี้นะครับนะ ขอสักหนึ่งนาทีครับพี่ ผมจะเงียบให้ดู เย็นเยือก ก็ผมเงียบให้ดูนะ คือพี่ๆต้องเข้าใจผมก่อนครับว่า มันเป็นรูปแบบรายการนะครับผมนะ คือบางครั้งผมต้องพูดนะครับผมเพื่อบรรยายออกไปนะครับพี่นะ ก็วันนี้นะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมไม่สามารถที่แบบว่าเดินสำรวจได้นะครับผม ส่วนเรื่องเดินนะครับผม ผมไม่สามารถที่จะออกมาได้ในทุกๆคืนนะครับผม คือในช่อง แกะดำ MNK นะครับผม หรือว่า มิสเตอร์ บิ๊ก เอฟ บี นะครับผม ขออนุญาตบอกก่อนว่ามันเป็นช่องที่ผมทำเพื่อ อยากจะทำขึ้นมาเฉยๆนะครับผมทำเพื่อ ให้ลูกเห็นนะครับผมว่าเออพ่อก็ยังทำนะลูกอยากให้พ่อทำต่อพ่อก็ทำนะครับเพราะนั้นแล้วผมจะ เว้นแต่จากเวลาว่างจากการดูคุณยายนะครับผมว่างจากการกรีดยางนะครับผมผมเลี้ยงควายด้วยนะครับผมเพราะว่าผมทำงานเกี่ยวกับทางบ้านเยอะนะครับ เรื่องดูลูกอีกนะครับผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลาออกมาทำข้างนอกนะครับแล้วก็เรื่องตอนนี้ยิ่งไม่ได้ออกมาใหญ่เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเดือนพฤศจิกายนนะครับผมพ่อผมต้องผ่าตัดดวงตาแล้วนะครับผมต้องเดินทางไปดูแลคุณพ่ออีก นะครับผมผมมีเรื่องให้ทำเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วว่างจริงๆแบบ ทุกอย่างมันลงตัวจริงผมถึงจะออกมาทำนะครับผมไม่ใช่ว่าผมทำแบบแค่เล่นๆนะครับผมไม่ใช่ครับ คือผมพยายามหาเวลาว่างแล้วค่อยออกมานะครับที่อย่างเงี้ยพอผมออกมามันก็เฟลนะครับ เฟลจริงๆก็ฝนมันตกผมก็เดินทางมาอยากที่จะแบบให้มันทั่วให้ท่านแบบ เดินดูหลายๆอย่างนะครับผมแต่ผมก็ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆที่แสดงความคิดเห็นกันมานะผมต้องขอบคุณนะไม่ว่าจะเป็นทางบวกทางลบนะครับผมขอขอบคุณไว้ก่อนเลยนะครับผมนะช่องผมเป็นช่องที่ เห็นค่าเห็นคุณค่าของท่านผู้ชมนะครับผมผมขอบคุณท่านผู้ชมจริงๆแหละนะครับผมถ้าผมไม่ขอบคุณผมคงไม่ต้อง ขอบคุณแล้วก็แสดงความคิดเห็นตอบกลับหรอกนะครับนะ เฟลคือฝนตก จริงๆก็อยากจะปิดแล้วอะเพราะผม เกรงใจท่านผู้ชมครับ แต่ผมไม่ส ไม่ได้ แต่คลิปก็จะยาวไปอ่ะผมกลัวว่าคลิปจะยาวไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอปิดกล้องดีกว่าเดี๋ยวก่อนปิดกล้องก็เดี๋ยว เดินดูให้ทั่วอีกรอบนึงนะ ผมไม่ได้ไลฟ์สดนี่นะ บ้า ตีสามแล้วใครจะมาดูไลฟ์สด ผี